ข้าพระเจ้าได้สดับมาอย่างนี้ สมัยหนึ่ง พระผู้มีพระภาค ประทับอยู่ณพระเชตวัน อารามของอนาถบิณฑิกะเศรษฐี เขตกรุงสาวัตถี สมัยนั้น บุตรน้อยคนเดียวของอุบาสกคนหนึ่ง ผู้น่ารักน่าพอใจ ได้ตายจากไป ครั้งนั้น อุบาสกจำนวนมาก มีผ้าเปียก ผมเปียก เข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคถึงที่ประทับในเวลาเที่ยงวัน ถวายอภิวาทพระผู้มีพระภาคแล้ว นั่งณที่สมควร พระผู้มีพระภาค จึงตรัสกับอุบาสกเหล่านั้นดังนี้ว่า อุบาสกทั้งหลาย มีเรื่องอะไรหรือ ท่านทั้งหลายมีผ้าเปียก ผมเปียก เข้ามาที่นี่ในเวลาเที่ยงวัน เมื่อพระผู้มีพระภาคตรัสอย่างนี้ อุบาสกนั้นจึงกราบทูลดังนี้ว่า ข้าแต่พระผู้มีพระภาค บุตรน้อยคนเดียวของข้าพระองค์ ผู้น่ารักน่าพอใจ ได้ตายจากไป เพราะเหตุนั้น ข้าพระองค์ทั้งหลาย จึงมีผ้าเปียก ผมเปียก เข้ามาที่นี่ในเวลาเที่ยงวันพระพุทธเจ้าข้า ลำดับนั้น พระผู้มีพระภาค ทรงทราบเนื้อความนั้นแล้ว จึงทรงเปล่งอุทานนี้ในเวลานั้นว่า เทวดาและมนุษย์จำนวนมาก พากันเพลิดเพลินยึดติดในรูปที่น่ารัก จึงระทมทุกข์เสื่อมหมดสิ้น ตกอยู่ในอำนาจของมัจจุราช แต่คนเหล่าใดไม่ประมาททั้งกลางวันและกลางคืน ละรูปที่น่ารักได้ คนเหล่านั้น ย่อมขุดขึ้นได้ซึ่งมูลเหตุแห่งทุกข์ ที่เป็นเหยื่อของมัจจุราช และที่ล่วงพ้นได้ยาก